สวัสดีครับ อยู่กับผม malengame วันนี้ก็อยู่ในเกม Astral Survivor เกมมือถือเอาชีวิตรอดจากพวกปีศาจ เริ่มแรกนะครับผมตัวเกมจะให้เราเลือกตัวละครนะครับ แรกๆก็จะมีอยู่ 1 ตัวนะครับ อันนี้ผมซื้อไว้แล้วนะครับผมซื้อได้จากไหนครับ มาที่ follower ตรงนี้ครับผม นี่ครับผมก็จะมีตัวละครนะครับให้เราซื้อนะ ในการซื้อก็ใช้เหรียญทองแล้วก็คริสตัลสีรุ้งนะครับผมนะตัวละครแต่ละตัวก็จะมีความสามารถทักษะ ไม่เหมือนกันนะครับ พอเราเลือกตัวละครแล้วนะครับผมแล้วก็เข้ามาอยู่ในหน้าเกมแล้วนะครับ วิธีเล่นก็ง่ายๆเลยครับผมเกมนี้นะแค่เราบังคับตัวละครนะครับผมแล้วเราก็เก็บพวกดาวแล้วก็เหรียญทองพวกนี้นะครับผมเพื่ออัพเลเวลนะครับนี่ก็จะเป็น skill นะครับผมพวก skill นะขึ้นมาให้เราเลือกนะครับผม นี่ครับผมทุกคนเห็นไหมครับจะเป็นช่อง skill นะผม6ช่องนะ ด้านล่างครับ อันนี้ก็เราสามารถใส่ skill ได้6 skill เลยนะครับผมอันนี้เริ่มแรกก็ จะได้1 skill นะครับผม ผมแนะนำให้อัพ skill ติดตัวของ ตัวละครก่อนนะครับ อันนี้ครับผมแต่ละ skill ก็จะมี option นะครับผมพวก critical พวก เพิ่ม speed พวกนี้นะครับ ให้เราเก็บดาวกับเก็บ เงินพวกนี้นะครับผม เราเก็บไปเรื่อยก็เลเวลแล้วก็จะอัพไปเรื่อยๆนะครับ แล้วเราก็ ใช้ point up skill ไปเลยนะครับ พอเราเล่นไปประมาณ1นาทีนะครับผมก็จะมี monster นะครับผมหน้าตาน่ารักน่ารักนะครับออกมาให้เราสู้นะครับ ผมแนะนำให้ ต่อสู้เลยนะครับผมอันนี้นะไล่เก็บเลยนะครับเพราะว่ามันจะ drop ของนะครับผม จะ drop กล่องนะครับกล่อง skill นะครับผม นี่ครับผมพอปีศาจตายแล้วก็นะครับผมจะได้รับกล่องนะครับอันนี้ก็จะเป็นกล่อง สุ่ม skill ให้เรานะครับผม นะครับได้3 skill เลยนะครับผม ให้เราเอาชีวิตรอดจากพวกปีศาจไปเรื่อยๆนะครับผมบางด่านก็6นาทีนะครับผม บางด่านก็10นาทีนะ สู้ไปเรื่อยๆก็จะมีพวกปีศาจพวกบอสออกมานะครับผม เรามาดูระบบเกมกันบ้างครับผมอันนี้จะเป็นระบบร้านค้านะครับผมก็จะมี แลกเปลี่ยน คริสตัลสีรุ้งนะครับผมแล้วก็เอาคริสตัลสีรุ้งมาแลกเปลี่ยนเป็นเหรียญทองนะครับ อันนี้เป็น collect ครับผมอันนี้ก็จะเป็นพวก ไอเทมที่ drop จากด่านนะครับผมที่เราเล่นนะ อันนี้เป็น skill ครับผม skill ก็250 skill นะครับผม รวมๆแล้วโคตรเยอะครับ Follower ครับผมอันนี้จะเป็น ระบบซื้อตัวละครนะครับผมจะใช้เหรียญทองแล้วก็คริสตัลสีรุ้งนะครับผมในการซื้อนะ อย่างที่ผมบอกแล้วครับว่าตัวละคร แต่ละตัวนะครับผมมีทักษะนะครับ skill แตกต่างกันนะครับผม ระบบ Power Up อันนี้จะเป็นอัพ ค่าพลังโจมตี ค่าเกราะป้องกันค่าเลือดแล้วก็ฮิลนะครับผมของตัวละครของเรานะครับ อันนี้ผมอัพไปแล้วเลเวล3นะผมถ้าเราอยากอัพขั้นต่อไปนะครับผมเราต้องทำเลเวลตัวละครให้เป็นเลเวล2ก่อนนะครับเลเวลข้างบนซ้ายมือครับผม ระบบ setting หรือว่าระบบตั้งค่านะครับด้านบนก็จะเป็นปรับการแสดงผลนะครับ ลงมาก็จะเป็นการปรับ frame rate ครับผมเกมนี้ปรับได้สูงสุด120 frame rate เลยนะครับแล้วก็มีระบบเสียงนะครับผมเสียงเพลงแล้วก็เสียงในเกมนะครับผมแล้วก็ระบบดาวน์โหลด setting นะครับผมอันนี้ผมแนะนำให้ปรับเป็น all นะครับติ๊กที่ all ได้เลย Joystick Setting ครับผมอันนี้สำหรับใครที่ไม่อยากให้ปุ่มบังคับนะครับผมเคลื่อนย้ายก็ ปรับไปที่ด้านขวามือครับผมติ๊กขวามือเลยครับผม ภาษาครับผมเกมนี้ยังไม่มีภาษาไทยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยครับผมขอเล่นเกมอย่างสนุกครับเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ